สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับวันนี้ประเด็นแรกไปกันที่เรื่องของทองคำกันเลยนะครับนักวิเคราะห์จาก JP Morgan นะคาดว่าปีนี้นะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยราคาทองคำในตลาดโลกนะครับจะพุ่งขึ้นถึงระดับ สองพันสามร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์เลยนะครับเนื่องจากว่าได้รับแรงหนุนจากที่ธนาคารกลางสหรัฐนะครับมีแนวโน้มที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะแล้วก็ ยู บี เอส นะครับคาดการณ์ว่าราคาทองคำจะปรับตัวขึ้นไปที่ระดับไฮเดิมอีกรอบหนึ่งนะครับระดับที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ต่อออนซ์นะภายในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้วันที่ สี่ ธันวาคมเนี่ยที่ผ่านมานะครับราคาก็ได้ทำราคา all time high ไปนะครับก็จากการที่ คาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มปรับอัตราดอกเบี้ยในปีนี้นะครับน่าจะช่วงเดือนมีนาคมเป็นต้นไปนะครับ รวมถึงนายเจอโรมพาเวลนะครับก็ส่งสัญญาณชัดเจนเช่นเดียวกันนะครับว่าจะยุติการขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับก็ทำให้ทองคำนะครับเริ่มปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ทีนี้มาดูทางเทคนิคกันบ้างนะครับ จะเห็นว่า time frame สี่ชั่วโมงนะครับราคาเนี่ยก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับในช่วงนี้นะ เพราะฉะนั้นในทางเทคนิคแล้วเราควรหาจังหวะ buy มากกว่าครับแต่ว่าตอนนี้ราคาพักตัวเป็นรูปแบบ flag นะครับอาจจะ รอข่าวคืนนี้หรือเปล่านะครับคืนนี้จะมีข่าวประกาศ พี เอ็ม ไอ นะครับก็ดูว่าถ้าเกิดราคาเนี่ยยังไม่หลุด channel นี้นะฮะ เราก็ดูว่า ถ้ายังไม่หลุดเนี่ยเราเราอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับแต่ว่าเน้นเน้นไปฝั่ง buy ก่อนถ้าเกิดว่าหลุด trend line ขึ้นไปแล้วนะถ้าขึ้นไปแล้วเนี่ยเราให้ราคาลงมาสักเล็กน้อยนะเราก็ follow buy ขึ้นไปนะทีนี้ตาม pattern ของเขาแล้วเนี่ย จะขึ้นได้หนึ่งเท่าตัวจากที่เขาทำไว้นะฮะก็ไปดูว่ามันจะพอดีกับที่นักวิเคราะห์คาดไว้นะครับ อ้อไม่ถึงนะครับอันนี้ถ้าเกิดเป็นตาม pattern flag นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ อันนี้ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเขาจะขึ้นเลยไหมนะ นี้ไปดูอันอื่นเสริมอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้นะครับราคาก็อยู่ บริเวณใกล้ๆแนวรับเช่นเดียวกันนะครับ ช่วงตรงนี้ที่เป็น demand zone นะถ้าเกิดว่ายังยืนเหนือ สองพันห้าสิบ ได้นะครับก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะครับ ส่วนแนวต้านที่ใกล้ที่สุดอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดสิบแปด ถึง สองพันเก้าสิบ นะถ้าเกิดว่าขึ้นต่อนะก็ไปดูที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ด ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับอันนี้ ก็ตามเทคนิคนะครับโอเคต่อมานะครับไปดูเรื่องของน้ำมันนะครับน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ปิดลบไปนะเมื่อวานนี้เนื่องจากการค่าของสกุลเงินดอลลาร์นะครับ เป็นปัจจัยที่กดดันนะทำให้นักลงทุนเนี่ยจับตาดูสถานการณ์ในทะเลแดงด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่อิหร่านนะครับได้ส่งเรือรบอันบอสเข้าไปในทะเลแดงนะครับเพิ่มความตึงเครียดในภูมิภาคนะราคาน้ำมันก็ยังถูกกดดันจากที่นักลงทุนไม่มั่นใจนะเกี่ยวกับการ ปรับดอกเบี้ยนะครับของเฟดเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ตลาดน้ำมันได้รับปัจจัยหนุนจากที่คาดการณ์ว่าเฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปีนี้ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในความต้องการใช้น้ำมันขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับที่ที่ราคาขึ้นมาแบบนี้นะก็เป็นปัจจัยหนุนเนาะแล้วก็ราคาลงมาแล้วก็มีขึ้นไปสักนิดนึงเนี่ยเพราะว่ามีการส่งเรือรบเข้าไปนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วราคาก็ได้ความกดดันจากดอลลาร์นะก็ร่วงลงมาต่อนั่นเอง ทีนี้มาดูทางเทคนิคกันบ้างครับ ทางเทคนิคแล้วตอนนี้อยู่ในช่วงของเทรนขาลงนะครับ แต่ว่ายังไม่หลุดแนวรับนะในช่วงกรอบสำคัญตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าราคายังอยู่ในกรอบสำคัญตรงนี้ได้นะครับ มีโอกาสที่ราคาก็ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อเช่นเดียวกันนะถ้าเกิดราคายังอยู่ในช่วง หกสิบเจ็ดจุดสอง นะครับ จนถึง หกสิบสี่จุดสามห้า นะครับ ในกรอบนี้นะก็เป็นกรอบสำคัญ ถ้าเกิดว่าราคาลงมาอีกครั้งนึงเนี่ย นะแล้วไม่หลุดลงนะครับ อันนี้เราควรที่จะหาจังหวะในการเทรดฝั่ง buy นะครับ ภาพรวมใหญ่นั้นฝั่ง day ก็เป็นแนวรับ day ด้วยนะอาจอาจจะลงมาทำเป็น double bottom ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะปรับขึ้นได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ไปดูดัชนี ดอลลาร์กันสักเล็กน้อยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างเนาะแล้วก็ ไปดูข่าวตามตารางด้วยนะครับ ว่าคืนนี้เนี่ยนะมีประกาศอะไรบ้างนะครับ ขออนุญาตเปิด นิดนึงนะครับ อ่าดอลลาร์ชาร์ตนะ โอเคนะครับดอลลาร์ ตอนนี้นะก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับ อยู่ในช่วงขาลง แล้วก็ ตอนนี้นะเราจะเห็นว่าแท่งหนึ่งชั่วโมงเนี่ยมีการลงมาทดสอบ demand ช่วงนี้นะฮะแล้วก็มีแรงซื้อกลับไปอย่างรุนแรงนะฮะเพราะฉะนั้น อนาคตนะคาดการณ์ว่าอาจจะจะขึ้น rebound ได้อีกนะครับ ขึ้น rebound ได้อีกแต่ว่าถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นไปเลยนะครับ ก็ควรจะต้องหลุด หนึ่งร้อยสี่จุดห้า ถึง หนึ่งร้อย สี่จุดเก้าเจ็ด นะครับราวๆนี้ขึ้นไปเลยนะ ถ้าเกิดว่าหลุดขึ้นไปได้เนี่ยนะดอลลาร์ก็จะเป็นขาขึ้นเลยนะครับ วันนี้ก็มีข่าวตามตารางนะช่วงประมาณสี่ทุ่มประกาศ พี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ตำแหน่งว่างงาน ก็ต้องดูว่าตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะครับ ก็คือ การจ้างงานใหม่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีนะครับ ก็จะส่งผลให้ดอลลาร์นั้นแข็งค่ายิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ก็ ทำให้ตามเทคนิคนะครับที่ที่มองจาก กราฟของดอลลาร์นะครับก็สนับสนุนกันอยู่นะครับ อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็แนวโน้มราคานะสุดตลาดก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วนะฮะแล้วเราไม่ทันนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบเข้านะครับ ก็รอให้ราคาลงก่อนมาทดสอบจุดที่มันดีที่สุดนะความเสี่ยงต่ำที่สุดเราก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับ โอเคสำหรับรายการสรุปข่าวขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ